วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกต่อกันเกี่ยวกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง 2025 Ram 1500 ที่เพิ่งถูกเปิดตัวไปไม่นานมานี้ รถรุ่นนี้มีการปรับปรุงใหม่ที่น่าสนใจทั้งในเรื่องดีไซน์ และเทคโนโลยีที่อัปเกรดขึ้นมาอย่างมาก ซึ่งจะทำให้ Ram 1500 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถกระบะ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยรถคันนี้ดูโดดเด่นขึ้นอย่างมากด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีการออกแบบใหม่ พร้อมกับการใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีขึ้นทั้งในส่วนของกรอบกระจังหน้าและไฟหน้าเลดที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น รถคันนี้ยังคงเส้นสายที่แข็งแกร่งของ Ram 1500 ในรุ่นก่อนหน้าแต่มีการปรับแต่งให้ดูน่าสนใจและทันสมัยกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้นด้านข้างยังคงมีเส้นสายที่เน้นความบึกบึนของรถ และทางด้านท้ายยังมีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายที่ใช้เลดในการออกแบบใหม่ ด้านในของ Ram 1500 2025 ก็ไม่น้อยหน้ากว่าอะไรเลยห้องโดยสารมีการตกแต่งใหม่ทั้งหมด ด้วยวัสดุที่ดูหรูหราและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้จับถนัดมือ ส่วนระบบ Infotainment มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย มันยังมาพร้อมกับระบบเสียงที่มีคุณภาพสูง เหมาะกับการเดินทางไกลๆ ในเรื่องของความสะดวกสบาย Ram 1500 2025 ได้มีการปรับปรุงระบบช่วงล่างเพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น แม้จะเป็นรถกระบะที่มีขนาดใหญ่ แต่การขับขี่ในเมืองก็ไม่รู้สึกหนักหนาเกินไป นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ เช่นเบาะนั่งที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ รวมถึงการรองรับระบบขับขี่อัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยให้การขับขี่ในระยะยาวเป็นไปอย่างสะดวกสบาย สำหรับขุมพลังที่มีให้เลือกในรุ่นนี้ก็มีหลากหลายตัวเลือก โดยที่ทางแรมได้เลือกใช้เครื่องยนต์ V8 ที่มีประสิทธิภาพสูงพร้อมทั้งระบบไฮบริดซึ่งจะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ในขณะที่ยังคงให้พละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งานที่หนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นการลากจูงหรือขนส่งสิ่งของหนักๆ ในด้านความปลอดภัย Ram 1500 2025 มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบควบคุมการขับขี่บนทางหลวง ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยตลอดการเดินทาง สุดท้ายแล้วถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความทันสมัย 2025 Ram 1500 คงจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม การออกแบบที่ลงตัวความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้น และเทคโนโลยีใหม่ๆที่นำมาใช้อย่างครบครันทำให้รถคันนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น และเชื่อว่ามันจะเป็นคู่หูที่ดีในการเดินทางสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความทนทานและสไตล์ที่ทันสมัย